สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงดาวอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หรือ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะการทำนายดวงของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ อย่างเช่นเดิมก็เป็น general reading หรือทำนายโดยภาพรวมแต่เพียงเท่านั้นนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็นแนวทาง ดูให้เกิดสติดูเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ และสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าใครอยากที่จะปรับ ความเร็วความช้าในการ speed พูดของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ใน YouTube จะมีปุ่มฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะ ให้กดเข้าไป ภาษาไทยจะเป็นปุ่มปรับความเร็วความช้า ถ้าภาษาอังกฤษนะคะ จะเป็นบางคนใช้เมนูภาษาอังกฤษเนาะก็จะเป็น playback speed นะคะ ก็สามารถปรับให้เร็วขึ้นหรือช้าลง แต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอเคกับ speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นเป็น normal speed ได้เลยนะคะอ่ะโอเคค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีกุมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูเป็นแนวทางจากไพ่พิเนตไพ่ทาโรต์กันเลยดีกว่านะคะ Splendor Promise of the Future The Death Two of Pentacles Nine of Cups The Moon The Sun Ace of Wands Knight of Cups The Lovers Ace of Cups The Emperor The High Priestess and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น King of Wands อ่ะราศีกุมอันดับแรกนะคะ พลังงานของคุณในเดือนนี้จะมหาเสน่ห์มาก เรียกว่าเป็นดวงของคำว่ามหาเสน่ห์ เสน่ห์ทั้งวาจาทั้งกาย ทั้งรูปลักษณ์ออร่าของคุณมันโดดเด่นมากกว่าปกตินะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติตัวเราคิดที่จะวางแผนทำอะไรสำหรับอนาคตหรือตัวเราเองเหมือนแบบอยากที่จะแบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อยากที่จะทำอะไรใหม่ๆ อยากที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ อยากได้รับโอกาสใหม่ๆอะไรเงี้ย มันจะได้ทั้งหมดเลยค่ะในเดือนนี้นะคะ มันเหมือนกับว่ามีพลังงานด้านดีๆ มีโอกาสที่จะมีข่าวดีเกิดขึ้น แต่สิ่งที่กิ่งฟ้าเป็นกังวลแค่เรื่องเดียวคือเรื่องความคิดของคุณเท่านั้นเองว่าอย่าคิดลบกับตัวเอง อย่าดูถูกตัวเอง บางคนบอกอาจจะโดนกดดันมา โดนนู่นโดนนี่มา แต่กิ่งฟ้าเชื่อเสมอนะว่าตัวเราก็ยังคงเป็นตัวเรา ถ้าเราไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน กิ่งฟ้าเชื่อว่า คุณงามความดีหรือว่าบุญกุศลเนี่ยมันก็จะหนุนนำดวงชะตาของคุณไปในอนาคตแต่คนเราจะเอาชีวิต perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้นะคะฉะนั้นมันอาจจะมีบ้างที่มาเป็นบททดสอบมาทดสอบจิตใจทดสอบตัวคุณก็ตามผ่านมันไปให้ได้มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะเคยผ่านมาแล้วด้วยซ้ำไปฉะนั้นอันเนี้ยอีกนิดนึงเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้เป็นกำลังใจให้คุณนะคะฉะนั้นมันอาจจะเป็นแค่เรื่องความคิดเรื่องอารมณ์ฉะนั้นอย่ามูดสวิงให้เยอะไม่ฉะนั้นมันจะลดเสน่ห์ที่คุณมันจะมีเยอะเนี่ยเสน่ห์ลดมากเลยมันจะลดลงอย่าอย่าอีโก้สูงอ่ะอย่าคิดว่าแบบใครมาเตือนเราเราไม่สามารถจะฟังได้เลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่คือทุกอย่างบางบางสิ่งบางอย่างอ่ะเราเองรับฟังได้ถ้าเป็นเรื่องจริงก็มาปรับปรุงถ้าไม่ใช่เรื่องจริงไม่ต้องไปใส่ใจคืออันนี้พูดภาษาแบบขอโทษที่ต้องพูดแบบง่ายๆภาษาบ้านๆเลยคืออย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วมันจะได้ไม่มีปัญหาถ้าสมมติเราเองเหมือนเป็นคนที่ไม่สามารถรับอะไรแบบได้ละคือฉันฉันคิดว่าฉันดีฉันเก่งมันเป็นปัญหาสำหรับคุณทันทีนะคะดวงที่แบบพลังงานขึ้นแบบเนี้ยเป็นดวงชะตาขึ้นนะบอกตรงๆนะราศีกุมมันจะ drop ลงทันทีถ้าเราคิดผิดชีวิตเปลี่ยนได้เลยนะคะฉะนั้นขอให้คุณคิดในทางที่ดีถ้าเราบอกว่าอุ๊ยฉันไม่ได้ทำตัวแบบนั้นกิ่งฟ้าดีใจด้วยว่าเราเป็นมนุษย์เหนือดวงนะคะอันนี้คือเป็นตามพลังงานไพ่ที่กิ่งฟ้าเห็นเท่านั้นกิ่งฟ้าเลยพูดออกมาเท่านั้นเองนะคะแต่ในเรื่องอื่นๆจะบอกตรงๆเลยนะกิ่งฟ้าบอกเสมอยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อเดือนนี้ชาวราศีกุมดวงของคุณขึ้นมากจนน่าอิจฉามากเอาจริงๆน่าอิจฉามากเพราะว่าคุณอาจจะมีความมั่นคงบางคนอาจจะมีการก้าวกระโดดในชีวิตบางคนถ้าสมมติคิดจะไปทำงานหรือว่าไปเรียนหรือว่าจะไปท่องเที่ยวต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดก็ตามแต่หรือว่าบางคนเป็นคนไทยต่างแดนที่เป็นแฟนช่องของกิ่งฟ้าอาจจะอยากเดินทางในประเทศของคุณอะไรเงี้ยหรือเดินทางบ่อยชีพจรลงเท้าบ่อยช่วงนี้ดีบางคนอาจคุณอาจจะเคยได้ยินชีพจรลงเท้าแล้วเหมือนเปลี่ยนดวงอ่ะมันเป็นเรื่องจริงนะคือพิสูจน์เองกิ่งฟ้าพิสูจน์เองแล้วก็ ถ้าสมมติคุณอยากเปลี่ยนดวงจริงๆกิ่งฟ้าอยากบอกให้คุณว่าหนึ่งคุณไปเที่ยวไปต่างประเทศก็ได้ถ้าถ้าเราแบบเราเรามีเวลาหรือแบบทุนทรัพย์เราไหวถ้าไม่ไหวต่างจังหวัดอ่าหรือไม่งั้นก็อาจจะไปเช้าเย็นกลับก็ได้แต่จริงๆใจอยากให้ไปค้างไปพักผ่อนอะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้นะแต่ถ้าบอกว่าเราเดินทางอยู่แล้วอาชีพเราต้องเดินทางหรือเรามี plan อยู่แล้วดีเลยนะคะแต่ถ้าบางคนบอกว่ามันไปไหนไม่ได้จริงๆค่ะอาจารย์ก็เอาเป็นว่าช่วงนี้เนี่ยหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิหรือทำบุญเป็นประจำมันจะยิ่งดีสำหรับตัวเรานะคะเดี๋ยวกิ่งฟ้าจะดูให้อีกทีนึงว่าทำบุญกับอะไรละกันนะแต่โดยภาพรวมคือจริงๆการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบมันจะดีต่อตัวคุณเพราะว่าดวงชะตาของคุณน่ะมันกำลังขึ้นแล้วจริงๆมันขึ้นแล้วแหละแต่มันจะขึ้นขึ้นไปอีกถ้าเรากระทำในสิ่งที่ดีเหมือนเขาเรียกว่าบุญกุศลมันจะหนุนนำหรือบุญมันจะหล่นทับถ้าสมมติเรากระทำในในสิ่งที่มันสมควรเห็นควรอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยจะบอกว่าคุณเองให้เอ่ออีกหนึ่งอย่างที่ต้องระมัดระวังก็คือสมมติคุณจะลงทุนร่วมหุ้นอะไรกับใครดูดีๆเท่านั้นเองอย่าให้ใครมาหลอกลวงเราได้โดยเฉพาะเรื่องเงินและเรื่องผลประโยชน์เพราะว่าพลังงานยังมีคงยังยังมีขึ้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวก เอ่อบางสิ่งบางอย่างที่เราถ้าโลภมากมันจะลาภหายอ่ะเอออะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์อ่าหรือเรื่องตัวเลขต่างๆดูให้มันรอบคอบจะได้ไม่มีปัญหาตามมาเท่านั้นเองนะคะแล้วก็อย่าใจกว้างใจใหญ่กับผิดคนคุณเป็นคนเป็นคนใจป้ำใจใหญ่อ่ะเออเหมือนใจนักเลงอ่ะแล้วบางทีบางครั้งเนี่ยไอ้ความใจป้ำใจใหญ่ของเราเนี่ยมันอาจจะทำให้คนอื่นมาเบียดเบียนหรือเอาเปรียบเราแต่บางคนบอกว่าเต็มใจรู้นะแต่ก็เออฉันอยากช่วยอ่ะถือว่าเขาอาจจะเคยดีกับฉันอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่น ควรช่วยคนที่สมควรช่วยละกัน ถ้าอะไรที่มันมากเกินไป เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเท่านั้นเลยจำคำนี้ไว้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโดยภาพรวมกันดีกว่า เอาจริงๆนะ ราศีกุมเธอ เธอดวงขึ้นนะจ๊ะ เธอดวงขึ้นนะแม่ เออ ประมาณนี้นะ เรามาดูการงานเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไง Nine of Wands นะคะ Nine of Pentacles Knight of Wands Four of Pentacles Four of Swords The Magician เรื่องการงานของคุณน่ะ มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่แบบทำให้เราปวดหัวหน่อย เหมือนมีเรื่องที่เราต้องแก้ไข บางคนบอกว่าเรื่องการงานเนี่ย บางคนบอก burn out รู้สึกเบื่อ หรือบางคนบอกว่า เฮ้ย มันไม่ได้ดั่งใจเลยอะ ผลงานมันยังไม่ถูกใจฉัน หรือว่าบางคนบอกว่าผลงานเรายังไม่ถูกใจกรรมการ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะดีขึ้น มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรืออาจจะเป็นแค่ความรู้สึกที่เราคิดไปเอง หรือว่ากดดันตัวเอง หรือบางคนบอกเจอคนมากดดัน แต่กิ่งฟ้าบอกเสมอ ใครจะมากดดันเราก็ปล่อยให้เขากดไป แต่เราเองต้องไม่กดดันตัวเอง หรือว่าอย่าดูถูกตัวเองนะคะ ใครจะดูถูกเราอย่าปล่อยเลย แต่สุดท้ายเราอย่าอย่าดูถูกตัวเอง แล้วก็ลบคำสบประมาทโดยการแบบทำให้เต็มที่ fight เป็นแบบเลือดนักสู้ fighters fight ให้เต็มที่ กิ่งฟ้าเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น แล้วก็พลังงานน่ะเป็นแนวลักษณะว่าช่วงนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเหมือน มีอะไรที่มันเพิ่มเติมในการทำงานในเนื้องานน่ะ เหมือนเราเองอาจจะได้รับงานมอบหมายที่มันอาจจะยากขึ้นมานิดนึงสำคัญมากขึ้น แล้วคุณอาจจะเจอช่วงเวลาสำคัญ มันจะมีอะไรบางอย่างที่สำคัญเกิดขึ้นในชีวิตของคุณในไทม์ไลน์ช่วงเนี้ยของของในเดือนกรกฎาคมของชาวราศีกุมเนี่ย คุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นเกิดเหตุการณ์สำคัญ เป็นเหตุการณ์ที่แบบบางคนบอกว่าต้อง present งานอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะ หรือบางคนบอกว่าเฮ้ยกำลังถึงรอโบนัสอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลย มันจะมีอะไรเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น แล้วเป็นเหตุการณ์ที่ดีที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เหมือนแบบคุณเองอาจจะ ต้องทำงานอะไรที่มันสำคัญมากๆแล้วเอ่อคุณกำลังกังวลว่ามันจะออกมาดีไหมกิ่งฟ้าเชื่อว่าออกมาดีแน่นอนนะคะ แล้วไพ่ขึ้นนาทีทองเห็นไหมมันดีนะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงของเวลาของการกอบโกยกอบโกยความรู้กอบโกยในเรื่องงาน งานของคุณอาจจะมาพร้อมเงิน บางคนอาจจะบอกว่าทำงานค้าขายคาใจอะไรเงี้ยเงินมันเข้ามาดีถ้าเราลงมือทำอ่าใช่ มันจะเป็นลักษณะนั้น ในช่วงตอนนี้ดวงเปิดในเรื่องการทำงานในเรื่องด้านต่างๆ ฉะนั้นอย่าให้อะไรที่มันไม่ดีมารบรบกวนเรานะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างอย่าดูถูกตัวเอง ถ้าสมมติบางคนบอกว่าเฮ้ยอยากที่จะย้ายงานเปลี่ยนงาน ตอนนี้ต้องพูดตรงๆนะ มันเหมือนเป็นการวางแผนมากกว่า แต่อาจจะยังย้ายไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าหรืออาจจะแปลว่าถ้าสมมติคุณย้ายงานจริงๆ แต่ต้องแต่เนื้องานจะต้องเป็นแนวลักษณะแนวแนวงานเดิมอะมันเหมือนอาจจะแบบว่าเปลี่ยนตัวตน เปลี่ยนพรสวรรค์ เปลี่ยนความเป็นคุณไม่ได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้อย่าให้ใครมาหลอกลวงเรา สมมติเราจะร่วมงานกับใครต้องมีสัญญาและอักษรที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ หรือว่าจะร่วมพูดอะไรกับใครดูให้มันดีๆ แล้วก็ช่วงนี้ขอเป็นคำเตือนนอกเรื่องแล้วกันว่าอย่าไปคลิกลิงก์แปลกอะไรพวกมิจฉาชีพแบบพี่มิตรมันเยอะนะคะ แล้วก็อย่ารับอะไรสายแปลกๆเลยมากมาย คืออันนี้คืออันนี้เป็นคำเตือนเลยว่าอย่าให้ใครมาหลอกลวงเรา เพราะว่าจริงๆพลังงานของคุณน่ะมันขึ้นเตือนมาตั้งแต่ต้น กิ่งฟ้าเลยอาจจะต้องพูดพูดย้ำอีกรอบนึงแล้วกันเพื่อความปลอดภัยของคุณนะคะ แล้วก็ อย่าทำอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ dark side อ่ะเออด้านมืดอะไร ในเรื่องการทำงานอย่าทำอะไรผิดศีลธรรมอย่าทำผิดกฎหมายละกัน แต่ถ้าบางคนทำงานที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่น หรือว่าสื่อออนไลน์ต่างๆ หรือว่าอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคเครื่องดื่มต่างๆ หรือเป็นอาชีพที่อาจจะต้องแบบเออเหมือนขายของที่มีกิเลสอะคนต้องมาซื้ออย่างเช่นสมมติบางคนขายอาร์ตทอยอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยช่วงนี้จะค่อนข้างดีแบบเกิดกิเลสฉันอยากได้อะไรเงี้ยคนเหมือนอยากมาซื้อสินค้าอะไรกับเราเนี่ยคือช่วงนี้จะค่อนข้างดีหรือว่าทำพวกอสังหาริมทรัพย์หรือพวกแนวหุ้นหรือว่าหรือว่าอะไรที่เกิดเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขต่างๆการลงทุนต่างๆคือทำได้นะแต่ต้องดูดีๆนิดนึงแต่อย่าลงทุนผิดชีวิตเปลี่ยนได้นะคะคือหมายถึงว่าดูดีๆนิดนึงว่าเป็นแหล่งที่ไว้ใจได้ไหมมีแบบเป็น เป็นหลักแหล่งไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าอย่าทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะคะแล้วไพ่ขึ้นรูปงามอีกแล้วเห็นไหมเรื่องเสน่ห์ของคุณแรงมากเลยนะถ้าใครทำอาชีพที่แบบต้องใช้แบบหน้าตาในการทำมาหากินความสวยความหล่อหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกช่วงนี้ออร่าของคุณมันออกอยู่แล้วเป็นทุนเดิมฉะนั้นเสน่ห์การที่เรามีเสน่ห์ทำให้ทำอะไรก็ราบรื่นเป็นเรื่องจริงนะคะจะบอกว่าเสน่ห์ไม่สำคัญไม่จริงค่ะเสน่ห์สำคัญ นะคะการทำงานของคุณมันเหมือนแบบมีการเปิดทางให้กับคุณเหมือนใบเบิกทางแบบเออเป็นที่รักเป็นที่เมตตาเสน่ห์ในเชิงอย่างนี้ก็ได้แล้วไพ่ขึ้นพรสวรรค์ช่วงนี้คุณเองอาจจะรู้ว่าฉันเก่งแนวไหนหรือว่าฉันทำอะไรได้บ้างหรือว่าพรสวรรค์ของคุณเนี่ยมันจะเอามาเติบแบบเอามาให้คุณเติบโตในในสายงานนั้นเพิ่มก็ได้หรือว่าคุณเองอาจจะได้ใช้ความสามารถความพรสวรรค์ของคุณในการทำงานมากขึ้นหรือว่าอาจจะแปลว่ามีคนเล็งเห็นในศักยภาพและความสามารถของเราหรือคุณอาจจะค้นพบพรสวรรค์หรือความเก่งของคุณก็ได้มีคนช่วยเหลือค่ะนะคะตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยแต่มันจะเช่นขึ้นจบท้ายสำหรับเรื่องใบการงานถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าเป็นกำลังใจให้คุณมากๆการเรียนล่ะเป็นยังไงบ้างนะคะการเรียนค่อนข้างดีนะคะเปิดใบเดียวคือขอให้คุณเองนะคะเหมือนทำให้เต็มที่แล้วก็ถ้าในกรณีบางคนบอกว่าส่งตัวเองเรียนอ่ะก็ทำให้ตัวเองภูมิใจถ้าสมมติยังมีพ่อมีแม่หรือมีคนที่มีพระคุณหรือว่าคนที่เป็นผู้ปกครองกำลังส่งเราเรียนทำให้พวกเขาภูมิใจให้ได้คือทำให้เต็มที่แต่จะบอกว่าผู้หญิงจะคอยอุปถัมภ์คุณผู้หญิงจะคอยช่วยเหลือให้กำลังใจคุณดีมากๆในช่วงนี้ในเรื่องการเรียนการศึกษาฉะนั้นต้องการความช่วยเหลืออะไรเข้าหาคนที่เป็นผู้หญิงจะยิ่งดีเป็นพิเศษสำหรับในเรื่องของการ เงิน Two of Wands The Fool Knight of Swords Ten of Wands Eight of Swords King of Pentacles คืออาจะบอกเลยนะว่า ราศีกุม มันขึ้นหลายรอบแล้วมันเหมือนแบบต้นร้ายปลายดีอ่ะคุณเองต้องเหมือนเหมือนเปรียบเปรยว่ากว่าที่เราจะได้อะไรมาเราต้องแบบเฮ้ยต้องฝ่าฟันต้องเหนื่อยหน่อยนะเราต้องลงมือทำเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราเนาะ แล้วมันจะได้ดีทีหลังอ่ะเหมือนต้นร้ายปลายดีเป็นลักษณะแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกับเรื่องงานของคุณแล้วก็เรื่องเงินนะเนี่ยคล้ายกันเลยจริงๆเงินของคุณเนี่ยช่วงนี้เนี่ยถามว่าเข้ามาเรื่อยๆแต่คุณก็ใช้ออกไปเรื่อยๆแต่คุณไม่ไม่อดอ่ะ <laughs> มันมีมันมีเหมือนแบบมีโอกาสที่บางคนอาจจะได้เงินก้อนโตมาจากความสามารถรับทรัพย์ก้อนโตจากความสามารถ นะคะ มันมาจากเนี่ยการที่เราลงแรงลงมือทำนะคะ แต่จะบอกว่าเงินถ้าใครยิ่งเดินทางยิ่งดี หรือทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไม่อยู่ติดกับที่ หรือบางคนอาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งอาชีพ เงินจะเข้ามาหลากหลายช่องทางและดีมากๆ ถ้าใครคิดจะหาอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มทำได้ ถ้าใครที่เป็นคนที่แบบทำงานฟรีแลนซ์เป็นงานแบบทำตามออเดอร์อะไรต่างๆอ่ะหรือว่าเป็นงานที่ไม่ได้เป็น fix เงินเดือนอ่ะช่วงนี้เงินจะเข้ามามากกว่าที่เราคาดคิดมากกว่าเดือนที่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะเป็นได้นะคะ มันอยู่ที่ความพยายามความที่เราใส่ใจในการทำงานหรือเนื้องานด้วย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆจะคอยคุ้มครองเรานะคะ คือถ้าใครปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดีนะคะ สิ่งเหล่านี้จะแบบเหมือนดึงดูดเป็นพลังงานดึงดูดแหละเป็นพลังงานดีๆที่ดึงดูดทำให้คุณเองอาจจะเจริญเติบโตเจริญก้าวหน้าและได้เงินได้ทองเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมแต่ไพ่ขึ้น King of Pentacles คือ King ถือเหรียญอะเงินมันดีเงินมันสะพัดอยู่แล้ว แล้วก็คุณอาจจะได้เงินมาโดยที่แบบอาจจะมีคู่ของคุณช่วยเหลือก็ได้ หรือว่าคู่หุ้นส่วนหรือว่าอาจจะได้เงินมาอีกอ่ะจากอีกช่องทางหนึ่งหรือหลากหลายช่องทางว่าไพ่ขึ้นคู่ทรัพย์มันเลยเป็นลักษณะของคำว่า เอ่อมีคนช่วยเหลือหรือเราได้ได้ด้วยความสามารถของเราแต่มันอาจจะเป็นการร่วมหุ้นการทำธุรกิจหรือว่าธุรกิจที่มันอาจจะแยกออกมาอีกอันหนึ่งหรือแบบมีอีกอาชีพหนึ่งออกมานะคะเพราะไพ่มันขึ้นว่าเงินเข้ามาสะพัดค่อนข้างดีมากๆสำหรับเรื่องการเงินราศีกุมเลิศนะคะเลิศมากๆนะ แต่เขาก็ขึ้นเตือนนะขึ้นเตือนอีกรอบหนึ่งว่าดูให้รอบคอบอย่าเซ็นอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าดูให้มันดีๆอย่ากดลิงก์สุ่มสี่สุ่มห้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรักคนโสดล่ะ ไพ่ขึ้นยังรอคอยอยู่เนาะอืมไพ่ยังขึ้นรอคอยอยู่อาจจะมีคนเข้ามาถ้าเจออาจจะเจอจากการทำงานเจอจากงานเลี้ยงสังสรรค์เจอจากการเข้าสังคมเจอจากการเดินทางทั้งหมดเลยจะมีเข้ามาค่ะถ้าเราไม่ได้แบบรีบร้อนนะถ้าสมมติเราเร่งเร้าที่อยากจะมีมากๆมันจะยิ่งไม่มีแต่ถ้าเราแบบเรื่อยๆชิวๆปล่อยตามธรรมดาธรรมชาติเดี๋ยวมันก็จะมีเข้ามาแล้วก็ความรักของคุณสำหรับคนโสดเนี่ยถ้าจะมีคนเข้ามาจะมาจากการที่ตัวคุณเองอะค่ะ เหมือนได้ได้เจอเขาแบบโดยบังเอิญอะไม่ได้คาดคิดคาดฝันว่าได้เจอมันจะเข้ามาในลักษณะรูปแบบนั้นจะมีเข้ามาค่ะถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองนะอยู่ที่ตัวคุณเองด้วยสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนคลุมเครือจะมีความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนไหมไพ่ยังขึ้นว่ายังคงไม่ชัดเจนเพราะไพ่ยังขึ้นว่าลึกๆแล้วอ่ะเหมือนเรายังรักเผื่อเลือกหรือเราเองอยากยังไม่อยากลงลงเอยกับใครหรือแม้กระทั่งคนที่เราคุยอยู่อาจจะยังไม่ลงเอยมันก็เลยเป็นรักที่ยังเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่นั่นเองนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เรามาระวังเรื่องปากเสียงหรือคำพูดคำเจรจาแล้วมาระวังเรื่องการทะเลาะกันถ้าบางคนมันมีเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องจะเป็นปัญหาได้นะคะจะเป็นปัญหาถึงขั้นเลิกลากันได้ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นิดหนึ่งนะคะถ้าสมมติคุณทั้งสองคนไม่รีบเคลียร์บางคนอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องเงินเรื่องทองนะมันอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันจุดนี้แต่บางคนแบบว่าทะเลาะเรื่องความเป็นอยู่ก็เป็นได้คือมันทะเลาะเป็นอาจจะเป็นเรื่องแบบนิสัยไม่เข้ากันอะไรเป็นได้หมดเลยฉะนั้นช่วงนี้อันนี้กิ่งฟ้าไม่อยากทำนายแบบนี้เลยนะแต่ไพ่เขาขึ้นชัดเจนมากว่าเรามาระวังเรื่องการทะเลาะถึงขั้นเลิกลากันกิ่งฟ้าก็ไม่อยากเห็นใครเลิกกันแต่ถ้ามันไม่ใช่คู่กันจริงๆก็จะอาจจะมีโอกาสออกจากกันไปนั่นเองนะคะอ่าฉะนั้นถ้าบางคนบอกว่าก็รักกันดีค่ะอาจารย์ไม่ได้มีปัญหาอะไรข้ามคำทำนายนี้ไปเลยค่ะเพราะนี่ทำนายภาพรวมอยู่ดี สำหรับเอ่อสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไง คนที่แต่งงานก็คือไปเรื่อยๆ แต่ก็มีทะเลาะบ้าง ง้องอนบ้าง ตามประสาลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกัน แต่ไม่ได้ถึงขั้นมีปัญหาอะไรรุนแรง สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้เรามาระวังเรื่องระบบเลือด หัวใจ ทางเดินหายใจ หรือว่าการการที่แบบเราเหนื่อยเราหอบ หรือว่าเป็นโรคหอบหืดก็ได้ หรือว่าอาการภูมิแพ้ผื่นคันต่างๆทุกชนิด หรือการแพ้อากาศก็เป็นได้นะคะ แล้วก็คุณผู้หญิงตรวจภายในนิดนึงสำหรับ เอ่อแต่ถ้าใครเป็นอาการป่วยที่รักษาหายได้ค่ะเหมือนแบบไม่ได้แบบหนักหนาอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะดีขึ้นแล้วก็จะกลับมาเป็นยากขึ้นมันเราอาจจะมีภูมิมากยิ่งขึ้นนั่นเองการทำบุญบอกเสมอพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราอย่าลืมปฏิบัติดีกับพวกเขาด้วยนะคะแต่กิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมมีมุม dark มีมุมสว่างถ้าใครดีกับเราให้ดีกับถ้าเราบอกอาจจะเจอมุม dark ไม่ค่อยโอเคก็ทำเท่าที่เราไหวละกันกิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแต่ต้องทำในสิ่งที่ไม่ทำให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อนนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านการทำบุญนะทำได้ทุกรูปแบบเลยแต่กิ่งฟ้าบอกแต่ต้นอยู่แล้วเหมือนประมาณช่วงต้นคลิปนะบอกว่าให้หมั่นทำบุญนั่งสมาธิเป็นประจำจะช่วยเหลือหนุนนำดวงคุณเป็นเรื่องจริงไพ่อะขึ้นเป็นแนวลักษณะจริงๆการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบเนาะแต่ไพ่ขึ้นว่าเหมือนพวกพวกทำออกแนว บ้าอ่าขออภัยค่ะเป็นที่ดินอ่าหรือว่าสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างวิหารสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลอิฐหินปูนทรายไปทำซะนะคะแล้วก็ อ๋อมีอะไรบางอย่างที่อยากจะเตือนเพิ่มคือช่วงนี้ถ้าคุณไปทำสัญญาหรือว่าไปสัญญาคำพูดแบบตกปากรับคำอะไรกับใครอ่ะ จงคิดให้ดีก่อนที่จะตกลงหรือว่าก่อนที่จะสัญญานะคะถ้าเราบอกว่าเออเราสัญญาแล้วทำได้มันก็ดีแต่ถ้าเราสัญญาแล้วทำตามไม่ได้จะมีปัญหาตามมาทันทีนะคะฉะนั้นเรามาระวังนิดนึงอันนี้อาจจะพูดแบบไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแบบการทำบุญเนาะแต่อันนี้ไพ่แค่ขึ้นมาเพิ่มอ่ะแล้วก็การทำบุญอีกอย่างหนึ่งที่กิ่งฟ้าอยากจะแนะนำเนี่ยเอออิฐหินปูนทรายจริงๆคือไพ่ขึ้นธาตุดินธาตุดินเสียหายก็ต้องทำเกี่ยวกับเรื่องธาตุดินไปนะคะทำซะทำได้หมดเลยแล้วก็การนั่งสมาธิการสวดมนต์สำคัญการนั่งสมาธิวันละ สี่ถึงหก นาทีจะดีสำหรับชาวราศีกุมมากๆการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านได้นั่งสมาธิ สี่ถึงหก นาทีนะคะก็ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีกุมมีความสุขมีความเจริญจงมีสติเวลาเราทำบุญอะไรจงทำให้เกิดความบริสุทธิ์ใจแต่ไม่ว่าคุณจะสวดมนต์นั่งสมาธิบริจาคเลือดหรือทำอะไรที่มันเป็นแบบบุญกุศลทุกชนิดที่หรือแม้กระทั่งทำเกี่ยวกับเรื่องพวกอิฐหินปูนทรายที่กิ่งฟ้าบอกไปกรวดน้ำด้วยจะยิ่งดีนะคะจะยิ่งดีต่อตัวคุณถ้าคุณไปวัด อ่าหรือว่าไปไหว้พระที่วัดอย่าลืมชำระหนี้สงฆ์สิบบาทห้าบาทยี่สิบบาทก็ได้แต่กิ่งฟ้าจะหยอดยี่สิบบาทชำระหนี้สงฆ์เสมอแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟคนละส่วนกันนะคะมันจะยิ่งดีสำหรับตัวคุณทำซะใครทำใครได้แค่นั้นเลยนะคะคือการทำบุญมันไม่จำกัดหรอกว่าทำแบบไหนมันทำแล้วเรารู้สึกสบายใจทำแบบไหนรู้สึกว่า เราไม่ฝืนใจตัวเรานะคะกิ่งฟ้าถึงบอกไม่ต้องทำตามที่กิ่งฟ้าพูดก็ได้เป็นสิทธิ์สิทธิ์ของตัวเราทั้งหมดก็ขอให้มีความสุขมากนะคะขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องกิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นๆนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ